เคล็ดลับในการช่วยจำบางทีเราก็มีตัวช่วยด้วยนะคะ
เช่น วิธีการจำบทเพลงสูตรคูณแม่สองไงคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยฟัง เราจะมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ
สูตรคือกฎสำหรับจดจำ คูณ คือบวกตัวเลขซ้ำๆ สูตรคูณมีไว้ให้จำ
ให้บวกไวๆให้บวกไวๆ
อ้าวโน
2มี1ก็เท่ากับ2 2บวก2ก็เท่ากับ4 2บวกกัน3ครั้งเป็น6 2บวกกัน4ครั้งเป็น8 2บวกกัน5ครั้งเป็น10 2บวกกัน6ครั้งเป็น12 2บวกกัน7ครั้งเป็น14 2บวกกัน8ครั้งเป็น16 2บวกกัน9ครั้งเป็น18 2บวกกัน10ครั้งเป็น20 2บวกกัน11ครั้งเป็น22 2บวกกัน12ครั้งเป็น24บวกตัวเองแบบนี้ท่องจำไว้ให้ดี ท่องแบบนี้ท่องสูตรคูณแม่สอง 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11 22 2 12 24เข้าใจแล้วสิท่องจำแบบนี้เรียกว่าท่องสูตรคูณ เรียกว่าท่องสูตรคูณ